ท่านผู้ที่จะมาดูแลมาทำภาคการท่องเที่ยวประเทศไทยให้ยั่งยืนโดยชุมชน เข้าไปสู่วิถีชุมชนนั่นเองนะคะคุยกับท่านผู้อำนวยการองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรืออพท.นะคะนาวาอากาศเอกอธิคุณคงมีค่ะผอ.ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณลัคนาครับท่านผู้ฟังทางบ้านครับ
ค่ะ ค่ะผอ.คะจริงๆแล้วอพท.เนี่ยดำเนินงานมาได้ระยะหนึ่งก็นานอยู่พอควรเลยนะคะแต่ว่าบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจบทบาทหน้าที่พันธกิจของอพท.ว่าเราเป็นอีกหนึ่งองค์กรที่เข้ามาช่วยเหลือดูแล การท่องเที่ยวโดยเฉพาะเข้าไปถึงชุมชนเข้าไปถึงวิถีชุมชนและจะให้ชุมชนเนี่ยเขาเติบโตดูแลตัวเองอย่างยั่งยืนได้อย่างไรคะผอ.คะ
ครับก็ขออนุญาตแนะนำองค์กรนิดหนึ่งนะครับอปท.เนี่ย เป็นองค์การมหาชนนะครับอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับท่านพิพัฒน์รัชกิจประการซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคนปัจจุบันนะครับถ้าเรามองภาพของเรื่องของการท่องเที่ยวเราจะได้ยินชื่อของ หน่วยงานรัฐเนี่ยก็จะมีอยู่3หน่วยงานหลักๆนะครับหน่วยงานแรกก็จะเป็นกรมการท่องเที่ยวเป็นราชการครับ หน่วยงานที่2เป็นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็จะเป็นรัฐวิสาหกิจ
ค่ะ
และก็
อืม
อปท.ก็จะเป็นองค์การมหาชนครับ ซึ่งเกิดจากการที่รัฐบาลเนี่ยมีนโยบายอยากจะเพิ่มและกระจายรายได้สู่ชุมชนท้องถิ่นนะครับแต่ว่ายังไม่มีหน่วยงานกลางในการที่จะไปขับเคลื่อน
ค่ะ
การท่องเที่ยวมาพัฒนาพื้นที่ในเชิงบูรณาการร่วมกันนะครับเลยให้อปท.เนี่ย เป็นผู้มีหน้าที่กำหนดนโยบายและแผนยุทธศาสตร์รวมถึงกับประสานอำนาจและประสานส่วนราชการ ทุกภาคส่วนครับจนถึงชุมชนเลยนะครับมาร่วมกันขับเคลื่อนการท่องเที่ยวให้เกิดความยั่งยืนร่วมกันนั่นเองนะครับ
อืมค่ะผอ.
ครับนี่เป็นบท
คะ
กิจของอปท.ครับ
ค่ะทั้ง3หน่วยงานนี้เราจะทำงานต่างคนต่างทำแยกกันไปเลยตามภารกิจหน้าที่ตามพันธกิจไปหรือจะมีบางส่วนที่เราจะเมิดข้อมูลซึ่งกันและกันแชร์ข้อมูลแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันนำมาซึ่งการขยับขยายงานเพื่อการท่องเที่ยวต่อไปค่ะ
คือในท่านรัฐมนตรีเนี่ยครับได้กำหนดให้หน่วยงานภายใต้กระทรวงนะครับว่ามีบทบาท แยกงานให้ชัดเจนและเชื่อมโยงกันโดยแยกเป็นต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำครับผมยกตัวอย่างง่ายๆก็คืออปท.เนี่ยเราจะเป็นต้นน้ำครับผลิต
ค่ะ
product ผลิตพื้นที่ใหม่ๆหรือเส้นทางท่องเที่ยว ที่น่าสนใจกิจกรรมท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะครับแล้วให้กรมการท่องเที่ยวซึ่งเป็นส่วนราชการเนี่ยนะครับเป็นหน่วยงานซึ่งมารับรองมาตรฐาน
อืม
ให้รางวัล นะครับหลังจากที่ได้มาตรฐานแล้วมีใบ certificate แล้วว่าชุมชนนี้ได้มาตรฐานนะ ปลอดภัยนะเป็นธรรมนะ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมอะไรลักษณะนี้ก็จะส่งต่อให้กับการท่องเที่ยวประเทศไทยที่เป็นปลายน้ำไปทำการตลาดและประชาสัมพันธ์ครับ
อืมภารกิจพันธกิจของแต่ละหน่วยงานเป็นอย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้ว <laughs> ค่ะค่ะ
ใช่ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นองค์กรที่จะเข้าไปถึงชุมชนได้มากที่สุดก็คืออพท.ของเรานั่นเอง
ใช่ครับถูกต้องครับเพราะเรายึดหลักการทำงานแบบ
ค่ะค่ะ
co-creation ครับท่านลัคนาครับ
อือฮึ ค่ะค่ะ
co-creation ก็คือการส่วนร่วมนั่นเองตั้งแต่ร่วมคิดร่วมวางแผนร่วมปฏิบัติร่วมรับผิดชอบแล้วก็เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่อยากเพิ่มและกระจายรายได้ก็ร่วมกันรับผลประโยชน์นั่นเอง
อืม
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายก็ร่วมกันเป็นเจ้าของนะครับเพราะเราเชื่อว่า
ค่ะ อือฮึ
ถ้าอะไรที่เราเป็นเจ้าของเนี่ยเราจะต้องมีความหวงแหนแน่นอนนะครับ
เนาะ นะคะค่ะทีนี้แล้ว จุดท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวตรงไหนอย่างไรที่จะสามารถเข้ามาอยู่ในพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนได้อะค่ะ
ผมนำเรียนว่าพื้นที่รับผิดชอบของอปท.ก่อนนะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนอยู่9พื้นที่นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่เดิมซึ่งประกาศโดยคณะรัฐมนตรีอยู่6พื้นที่นะครับมีที่เกาะช้างและพื้นที่เชื่อมโยงก็คือเกาะช้างเกาะกูดเกาะหมากและพื้นที่รอบๆนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็พื้นที่ที่2เป็นพื้นที่เมืองพัทยาและพื้นที่เชื่อมโยงก็คือตัวเมืองพัทยาและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีก9องค์กรนะครับรอบๆก็พื้นที่3เป็นพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยศรีสัชนาลัยกำแพงเพชรครับพื้นที่ที่ 4เป็นพื้นที่พิเศษเลยคือจังหวัดเลยแต่ไม่ได้ทั้งจังหวัดนะครับ
ค่ะ อือฮึอือฮึ
ก็จะมีเส้นขีดอยู่นะฮะก็พื้นที่พิเศษเมืองเก่าน่านก็คือเมืองน่านนั่นเอง นะฮะแล้วก็
ค่ะ
เมืองโบราณอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีและเราเพิ่งประกาศเพิ่มเติมนะครับโดยคณะกรรมการนโยบายการท่องเที่ยวแห่งชาติเห็นชอบเนี่ยนะครับก็คือลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาซึ่งประกอบด้วย3จังหวัด สงขลาพัทลุงนครศรีธรรมราชนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ประกาศแค่15อำเภอครับสงขลา8พัทลุง5และก็นครศรีธรรมราชเนี่ย2อำเภอ นะฮะแล้วก็พื้นที่พิเศษเชียงรายครับ
ค่ะ
ล่าสุดก็เป็นพื้นที่คุ้งบางกระเจ้า6ตำบลในจังหวัดสมุทรปราการครับที่เป็นกระเพาะหมูอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนี่เองครับ
ค่ะเล็กๆน่ารักตรงนั้นนะใกล้ๆกรุงเทพอย่างที่ว่าเลยแล้วเขาก็จะมีวิถีชุมชนอะไรต่างๆที่หลากหลายมากนะคุ้งบางกระเจ้า
ใช่ถูกต้องครับพวกบางกระสอบบางน้ำผึ้งบางคอบัวนะฮะ
ค่ะ
หลายตำบลเนี่ยจะน่าเป็นมีแหล่งท่องเที่ยวที่ยังเป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมอยู่เนี่ยน่าสนใจครับอยู่ใกล้กรุงเทพเองครับ
ค่ะค่ะผอ.คะเราต้องมีคุณสมบัติแบบไหนจุดท่องเที่ยวที่เขาอยากจะขอมาร่วมเป็นเครือข่ายของอพท. ซึ่งจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ทำแบบวูบวาบแบบทีเดียวประกาศตุมๆเลยนะเราค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้ข้อมูลแล้วหลังจากนั้นถึงจะประกาศเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวพิเศษเนี่ย มันต้องมีคุณสมบัติมีความพิเศษยังไงคะถึงจะมาเข้าสู่การเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวพิเศษได้อะ
ครับการจะเป็นพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนได้นะครับก็จะต้อง มีเกณฑ์การพิจารณาหรือ criteria เนี่ยอยู่3หมวดหลักด้วยกันนะครับหมวดแรกก็จะเป็นเรื่องของคุณค่าของแหล่งท่องเที่ยวนะครับซึ่งแบ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์แหล่งท่องเที่ยวทาง หรือแหล่งท่องเที่ยวผสมก็จะมีคุณค่าเช่นอย่างมีความสวยงามของแหล่งธรรมชาติ มีขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมที่เป็นดั้งเดิมแล้วก็ยังคงอนุรักษ์รักษาไว้และสามารถมาเชื่อมโยงกับกิจกรรมการท่องเที่ยวได้ครับ และก็ แหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ก็มีที่มาที่ไปเคยเป็นเมืองเก่าเคยมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์มีอะไรประมาณนี้แล้วก็มาทำประกอบกับกิจกรรมการท่องเที่ยวอันนี้ประมาณนี้หนึ่งไครทีเรียนะครับ
ค่ะ
อันที่สองก็จะเป็นเรื่องของความเสี่ยงต่อการถูกทำลายครับอันนี้สำคัญมากก็คือ
อืม
ถ้าวิถีชีวิตวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่เนี่ยมันทำให้เกิดการท่องเที่ยวขึ้นมาแต่ว่า เมื่อมีการท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้อาจจะหายไปเนี่ยอันนี้สำคัญมากเพราะเราจะมาดูเกณฑ์ว่า มีแนวโน้มต่อการถูกทำลายมากน้อยเพียงใดนะครับก็คือเช่นจากภัยธรรมชาติเอ่ยจากมนุษย์เอ่ย จากอะไรก็แล้วแต่นะครับมี criteria อยู่ค่อนข้างละเอียด ถ้ามันมีแนวโน้มที่จะ สิ้นสลายไปนะครับ เราก็จะต้องมาประกาศหรือจะต้องมีหน่วยงานกลางที่มาบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนเนี่ยในการอนุรักษ์รักษาไว้เพื่อส่งต่อให้กับลูกหลานเราต่อไปในอนาคตครับ
อืม อืมไม่ใช่เฉพาะแหล่งท่องเที่ยวที่เขามีศิลปวัฒนธรรมมีวิถีชีวิตชุมชนดั้งเดิมที่ เริ่มพัฒนาไปหรือว่าเข้มแข็งนะแต่ว่าจุดที่กำลังจะเสื่อมโทรมจุดที่กำลังมีปัญหาเราก็เข้าไป แทรกตัวอยู่ตรงนั้นแล้วพยายามทำให้มันฟื้นกลับคืนมาให้ได้แล้วไม่ใช่แค่กลับคืนมามันต้องยั่งยืนด้วย
ใช่ถูกต้องครับความยั่งยืนก็จะดูเรื่องของ ความสมดุลของเศรษฐกิจนะครับเศรษฐกิจก็จะไม่ต้องไม่จุกตัวกับใครคนใดคนหนึ่งต้องกระจายตัวชุมชนต้องได้รับประโยชน์ด้วย
อือฮึ อือฮึ
วิถีชีวิตหรือวัฒนธรรมก็ยังคงอยู่แล้วก็เอามาเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวได้ นั่นหมายความว่าวัฒนธรรม ประเพณีต่างๆเนี่ยยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่สูญสลายไปสิ่งแวดล้อมก็ต้องไม่ไปทำลายต้องไปเพิ่มให้
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ถ้าไปทำลายต้องมีการทดแทนชดเชยประมาณนี้ครับเป็นหลักความสมดุล
ค่ะ อือฮึ
ทีนี้
ค่ะ
อีกหนึ่งเกณฑ์ที่จะนำมาใช้ในการประกาศเป็นพื้นที่พิเศษนะครับ
อือ
ก็คือเรื่องของการบริหารจัดการนะครับการมีส่วนร่วมของชุมชนอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุด การเข้าถึงการมีความปลอดภัยการมีอะไรก็แล้วแต่หลายๆหลักเกณฑ์นะครับรวมกัน3
อืม
criteria เนี่ย สุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็ต้องได้รับความยินยอมจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่ในพื้นที่ทั้งหมดครับต้องมีหนังสือยินยอม
อืม
เราจึงจะประกาศเป็นพื้นที่พิเศษได้ครับ
อืมอืมเพราะฉะนั้นทุกภาคส่วนจะต้องมีส่วนร่วมโดยเฉพาะคนที่อยู่ในชุมชนคนที่อยู่ในท้องถิ่นตรงนั้น
ใช่ถูกต้องครับ
ค่ะผอ.คะแต่คำว่ายั่งยืนเนี่ยที่มันอยู่ในชื่อองค์กรของผอ.ที่มันอยู่ในพันธกิจมันอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
ต้อง
คำนี้มันเป็นคำที่ ถ้าฟังผิวเผินไปแล้วมันก็ธรรมดาแต่ถ้ามาคิดว่าคำว่ายั่งยืนเป็นพันธกิจที่ยิ่งใหญ่มากนะคะผอ.คะแล้วการที่
ใช่ถูก
มันจะเข้าไปสู่ความยั่งยืนได้อะ มันยากง่ายขนาดไหนต้องใช้เวลาประมาณไหนคะผอ.
สิ่งที่จะทำให้เกิดความยั่งยืนได้นั่นคือ การได้รับประโยชน์นะครับและความพึงพอใจในสิ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับการได้รับประโยชน์หมายความว่า
ค่ะ
หากในพื้นที่นั้นมี สถานประกอบการนะครับหรือแหล่งท่องเที่ยวอยู่หรือชุมชนอยู่นะฮะก็คือ ต้องไม่ใช่สถานประกอบการได้อย่างเดียวนะครับชุมชนที่อยู่โดยรอบเนี่ย
อือฮึ
เราจะมีวิธีการที่จะไปทำให้เขาได้รับประโยชน์ด้วยการนำเกณฑ์การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลกและเรามาปรับใช้กับประเทศไทยนะครับเราเรียกว่าการท่องเที่ยวโดยชุมชนหรือ
อืม
CBT Thailand นะครับไปใช้ในพื้นที่ก็คือให้ชุมชนเนี่ยบริหารจัดการเองเพราะงั้นตราบใดที่
ค่ะ
เขาได้มาบริหารจัดการเองและมีรับผิดชอบร่วมกันและมีผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ยความยั่งยืนจะเกิดถ้าเชื่อว่าใช้เวลาก็แล้วแต่ที่ครับบางที่ก็
อืม
ความเข้าใจหรือการดำเนินการเนี่ยรวดเร็วก็ไม่กี่ปีครับแต่ถ้าเกิดว่าบางพื้นที่นะครับ ยังมีความการสร้างการรับรู้หรือความเข้าใจที่ไม่ไปในทิศทางเดียวกันก็ใช้เวลานิดหนึ่งครับ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะผอ.พูดเมื่อสักครู่บอกว่าใช้เวลาไม่กี่ปีดูเหมือนยาวนานเหมือนกันนะคะผอ.ค่ะ
ยาวครับความยั่งยืนเนี่ยเราต้องบอกว่าอยู่ๆเรามีนักท่องเที่ยวเข้ามา1
อืม
ล้านคนแล้วบอกว่ายั่งยืนมันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะเราต้องมาศึกษาด้วยครับว่า
ค่ะ
ใครได้ประโยชน์1นะครับ 2ทำลายสิ่งแวดล้อมไหม3วัฒนธรรมและวิถีชีวิตเขายังคงเดิมไหมนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ยังอยู่ไหมนะครับ
ค่ะ อ่าฮะอย่าง VTR เมื่อสักครู่ที่เราอินเสิร์ตไปเนี่ยนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมถ้าดูกันถ้าดูชมกันให้ชัดๆเนี่ยนะคะเมื่อสักครู่จะเห็นเลยว่าอย่างช่วงของการประชุมเนี่ยเราก็จะมีคนที่เขาอยู่คือเห็นหน้าค่าตาเนี่ยเราทราบเลยนะว่าเป็นคนที่อยู่ในชุมชนตรงนั้นแหละเข้ามาร่วมคุยเข้ามาร่วมเคาะมาร่วมคิดมาร่วมตัดสินใจด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เขารักและหวงแหนพร้อมที่จะเดินไปกับเรา
ใช่ถูกต้องครับ
ค่ะค่ะผอ.คะผอ.คะแล้วทีนี้
ครับ
ถ้าสมมุตินะว่ามีชุมชนชุมชนหนึ่งเขาอยากจะเข้ามาสู่อพท เขาสามารถที่จะนำเสนอตัวเองได้ไหมคะว่า ขอให้อพทไปดูแลหน่อย อยากจะเข้ามาอยู่ในโซนของการพัฒนาการท่องเที่ยวเพื่อความยั่งยืนต่อไปเขานำเสนอตัวเองได้ไหมคะผอ
ครับเดี๋ยวผมนำเรียนอย่างนี้ครับนอกเหนือจากพื้นที่พิเศษซึ่งได้รับการประกาศแล้ว9พื้นที่ที่ผมนำเรียนตั้งแต่ตอนต้นนะครับ
อือฮึ
ก็ยังมีอยู่ในเขตพัฒนาการท่องเที่ยวทั่วประเทศครับก็คือ
ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยถูกแบ่งเป็นเขตพัฒนาการท่องเที่ยวอยู่15เขต นะครับซึ่งในแต่ละเขตเนี่ยนะครับจะมีแหล่งท่องเที่ยวหรือชุมชนท่องเที่ยวที่มีศักยภาพมีความโดดเด่นเนี่ยอยู่ในพื้นที่นั้น
อือฮึ
นะฮะ
ค่ะ
เราก็จะ เป็นเหมือนแมวมองครับก็จะไปหยิบเพชรเม็ดนี้มาเจียระไนให้เกิด <laughs> ให้มีมาตรฐานให้มี
ค่ะ
เชื่อมโยงตลาดได้อย่างนี้ครับถ้าถามว่าเข้ามาได้ไหมได้ครับผม โดยการติดต่อทางอปท.ได้เลยครับในพื้นที่ต่างๆที่ใกล้เคียงครับ
อืม ค่ะ ซึ่ง
ครับผม
แต่ละภูมิภาคเขาก็จะมีผู้ที่ดูแลอยู่แล้วเนาะ
ใช่ถูกต้องครับทั้ง9 พื้นที่ครับมีสำนักงานพื้นที่พิเศษของอปท.อยู่ครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ซึ่ง ในตรงนี้นะผู้ที่ดูแลอยู่ตามภูมิภาคตามพื้นที่ต่างๆเขาก็จะต้องมีกระบวนการคิดลงพื้นที่ไปสำรวจตรวจสอบหลังจากนั้นก็มาคิดโมเดลแล้วก็ร่วมกับชุมชนว่าจะพัฒนาตัวนี้ไปอย่างไรอะไรยังไงเนี่ยคือ ต้องสอดรับสอดประสานซึ่งกันและกันเนาะผอเนาะ
ใช่ครับถูกต้องครับก็คืออปท.เนี่ยจะมีเครื่องมือนะครับก็คือการท่องเที่ยวโดยชุมชนนี่แหละ
อืม
นะฮะจะไปช่วยเพราะว่าเกณฑ์พวกนี้เราจะบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้มาตรฐานนะเรื่องนี้ยังไม่เหมาะสมนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ถ้าจะให้นักท่องเที่ยวมาแล้วเนี่ยการต้อนรับเป็นยังไงนำเสนอยังไงให้สั้นและน่าสนใจอะไรประมาณนี้แล้วก็จับคู่
ค่ะ
business matching ให้
ค่ะ
เอา
อืม
product testing ก็คือนำนักท่องเที่ยวเนี่ยหรือกับผู้ประกอบการเนี่ยไปลองไปเที่ยวดู
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีการคอมเมนต์กันสุดท้ายจนกระทั่งว่าเกิดความพึงพอใจทั้งสองฝ่ายและจึงจะออกมาตรฐานให้ครับ
อืมอืม
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะออกเองอะไรอย่างนี้ครับหรือชุมชนคิดว่าชุมชน มีความสมบูรณ์และมีความพร้อมแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่เมื่อการดำเนินการเนี่ยผู้ให้กับผู้รับหรือผู้บริโภคกับผู้ผลิตเนี่ย
อืม
ไม่อินซึ่งกันและกันพูดง่ายๆนะฮะ
ค่ะค่ะ
ไม่พึงพอใจซึ่งกันและกันเนี่ยตรงนี้ก็จะถือว่ายังไม่ได้มาตรฐานครับ
มีโอกาสถูกถอดได้ไหมคะ
อะไรนะครับ
มีโอกาสถูกถอดออกจากการเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนได้ไหมคะถ้าทำไประยะหนึ่งแล้วเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยค่ะ
การเป็นพื้นที่พิเศษนะครับ ก็คือสิ่งหนึ่งซึ่งจะเป็นพื้นที่พิเศษก็ในพื้นที่เองเนี่ยอาจจะมี pain point ครับบางเรื่องซึ่งไม่มีเจ้าภาพชัดเจนนะครับอาจจะมีการทับซ้อนกันของการทำงานของหน่วยงาน
อืม
นะครับหน่วยงานนี้ก็ทำหน่วยงานโน้นก็ทำหน่วยงาน ต่างๆหน่วยงาน A B C ใครก็ทำเสร็จแล้วมันก็อาจจะมีการซ้ำซ้อนกันเพราะงั้นอปท.ก็จะเข้าไปตรงนี้แต่เมื่อเราทำสำเร็จนะครับทำสำเร็จว่าชุมชนพื้นที่หน่วยงานต่างๆเนี่ยสามารถดำเนินการได้ด้วยตัวเองแล้วเนี่ยอปท.ก็จะ exit ครับก็คือจะถอยออกมา
อืม
แล้วก็ไปทำที่ใหม่ครับนี่เป็นหลักการทำงาน
อือฮึ อ๋ออ๋อเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไปในแนวทางของเราอย่างยั่งยืนแล้วชาวบ้านเขาจะดูแลตัวเองวิถีชุมชนคนในชุมชนจะดูแลตัวเองโดยที่มีอาจจะมีหน่วยงานท้องถิ่นของเขารับผิดชอบซึ่งอพทเราก็จะเฟดตัวออกมานี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ถูกต้องครับผมถูกต้องครับ
ค่ะณตอนนี้มีบ้างหรือยังหรือมีกี่ที่แล้วคะที่ปล่อยเขาได้เลยเขาบริหารจัดการกันเองโดยที่อพทไม่ต้องเป็นพี่เลี้ยงแล้ว
มีถ้ายกตัวอย่างที่กำลังจะเฟดเอาท์นะครับเช่น
อือฮึ
ชุมชนที่ประสบความสำเร็จสูงๆนะครับเช่นตะเคียนเตี้ยที่พัทยา นะฮะแต่ก็ยังไม่ได้เฟดเอาท์เต็มตัวทีเดียวก็คือเราจะส่งเสริมก็ให้ไปต่อจากการท่องเที่ยวโดยชุมชนเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
ก็จะ ให้เขาไปต่อถึงวิสาหกิจเพื่อสังคมครับ
อ๋อ
เป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมอีกเรื่องหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งฮะ
อือฮึ ค่ะ ก็จะเป็น
ครับผม
SE ไป
ใช่เป็น SE ครับ
อือฮึก็จะมีการ
ซึ่งก็
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ในระหว่างการที่ลองทดลองอยู่ครับ
ค่ะค่ะ
ทดลองอยู่ว่าเขาสามารถไปได้ไหมไปได้เราก็เฟดเอาได้เลยครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นต้องเรียนถามอย่างนี้นะคะเป็นคำถามสุดท้ายแล้วว่าการเข้ามาเป็นพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนประโยชน์ที่จะได้รับหรือ สิ่งที่ชาวบ้านคำถามแรกๆที่มักจะเจอคือฉันจะได้อะไรฉันจะมีรายได้เพิ่มขึ้นหรือเปล่าเรียนเชิญค่ะผอ
ครับถูกต้องครับการเป็นพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเนี่ยอปท.ถูกจัดตั้งขึ้นมาเพื่อให้มีการ ไปคิดโมเดลในเรื่องของการเพิ่มและกระจายรายได้สู่ชุมชน นะครับนั่นหมายความว่าเศรษฐกิจจะมาจะนำนะครับแต่บนพื้นฐานของความยั่งยืนนั่นเองเพราะฉะนั้นชุมชนจะได้อะไรชุมชนจะได้ในสิ่งที่ จะนำการท่องเที่ยวเข้าไปเพิ่มรายได้ให้ท่านนั่นเองนะครับและ พื้นที่หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกในแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยถ้ามันยังไม่โอเคพูดง่ายๆนะฮะยังไม่โอเคเนี่ยอปท.ก็จะร่วมกับพื้นที่ในจัดทำแผนในการขับเคลื่อนนะครับพอมีแผนขับเคลื่อนเสร็จปุ๊บก็จะของบประมาณ
ค่ะ
นะฮะหน่วยงานต่างๆก็จะร่วมกันของงบประมาณเข้าไปพัฒนาพื้นที่ครับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณผอ.มากๆนะคะวันนี้ที่มาให้ข้อมูลให้ความชัดเจนกันนะคะว่าอพท.จะขับเคลื่อนอะไรและทำหน้าที่ที่ แตกต่างจากองค์กรที่ดูแลการท่องเที่ยวอื่นๆอย่างไรและพื้นที่ไหนสนใจลองติดต่อไปที่อพท.ดูนะคะคือเวลาเราประกาศเราไม่ได้ประกาศทั้งจังหวัดนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเฉพาะชุมชนที่เขาเข้าคุณสมบัติตรงนี้จริงๆขอบพระคุณนาวาอากาศเอกอธิคุณคงมีท่านผู้อำนวยการองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนอพท.นะคะขอบพระคุณผอ.มากๆนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ